วันนี้จะพาทุกคนมาดูเซเว่นที่เมกากันนะครับ ว่าเซเว่นที่นี่เป็นยังไงบ้าง พอเข้ามานะครับสภาพร้านบางส่วนเนี่ยครับอย่างเช่น shelf ตรงนี้นะครับก็หน้าตาก็จะเหมือนกับเซเว่นไทยเลยนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้ไอศครีมนะครับที่ที่นี่ก็คือเปิดโล่งเลยนะครับไม่ได้มีฝาปิดและนี่ก็คือตู้ของ Amazon นะครับฝากของเป็นล็อกเกอร์นะครับ และ signature ของเซเว่นนะครับก็คือตู้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ซึ่งประเทศนี้ก็มีเหมือนกันหน้าตาคล้ายๆกันเลย แล้วก็แบบยาวด้วยนะครับ เต็มเลย ของทอดตรงนี้ก็มีนะครับ มีทั้งแบบไก่ทอดหมูทอดอันนี้ไส้กรอกด้วย นี่น่ากินมาก แล้วก็อันนี้ก็ไส้กรอก นี่ไส้กรอก ส่วนอันนี้ก็จะเจอกับไมโครเวฟหน้าตาที่คุ้นเคยนะครับ เหมือนเซเว่นที่ไทยเลยนะครับ แต่ว่าที่นี่เราต้องเวฟเองนะครับ โดยการนำอาหารแช่เย็นพวกนี้นะครับ ไปใส่ไมโครเวฟเองเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตู้อบของร้อนนะครับ สามารถหยิบไปจ่ายแล้วก็ทานได้เลยนะครับ เสียงริงโทนยังเหมือนกับที่ไทยเลย แต่มันดังทั้งวันเลยเว้ย หลังร้านตรงนี้ก็มี Cookies and Cream สามารถกดน้ำร้อนกินได้นะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนกาแฟร้อนทั่วไป แต่ว่าไม่ทั่วไป เพราะว่าที่ที่ไทยต้องแบบฉีกซองแล้วก็เติมน้ำร้อนใช่ปะอันนี้คือแบบมันทำให้เลยอ่ะ อันนี้คือโซนของเย็นบ้างนะครับ ก็มีไอ้นี่ตู้นี้นะครับ มีแค่ตู้เดียวแต่ว่ามันสามารถกดได้ทุกน้ำเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับที่นี่มี Slurpee ด้วยนี่ Slurpee มีหลายรสเลยเชอร์รี่โค้กวานิลา แล้วก็ อะไรวะเลมอนชิลล่าคืออะไรวะไม่แน่ใจเซเว่นที่นี่เขามีพิซซ่าขายด้วยนะครับ ก็เป็นตู้ประมาณนี้ก็คือเป็นตู้พิซซ่านะครับ ที่สำคัญนะครับ เราสามารถมาเติมนี่ได้ เป็นอันนี้คืออะไร พวกท็อปปิ้งต่างๆนะครับ มีมายองเนสมีมะเขือเทศ เติม chili เติมชีสได้ด้วยตรงนี้ เป็นท็อปปิ้งบ้าบอ ลองชิมสิ รสชาติอะไรวะเนี่ย รู้สึกแบบเป็นวานิลาที่ซ่า มันแบบแปลกมากเลยอะแปลกมากจริง วิธีไทยนะครับเคาะด้วยนะฮะ เคาะอยู่นี่ดีกว่า นี่คือแก้วไซส์ S นะครับทุกคน อันนี้คือไซส์ S ไม่รู้ขนาดจริงอะไรนี่คือแก้วไซส์ S ทุกคน ใหญ่มาก เพื่อความนัวนะครับ เราใส่โค้กท็อปปิ้งไปดีกว่า แต่ว่า โอ้ เป็นก้อนอย่างนี้เลยเหรอ มันเหลวจังวะ สรุปก็คือได้สิ่งที่เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้มาเดี๋ยวขึ้นชื่อแล้วกัน แล้วก็มี Slurpee ไซส์ S นะครับ ก็สามดอลกว่าๆนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นร้อย <laughs> แต่ว่าถุงเซเว่นนี้มันก็คล้ายๆกับถุงเซเว่นไทยเหมือนกันนะ แต่ที่นี่เขาแจกถุงเซเว่นกันไม่เหมือนที่ไทยที่เขาไม่แจกถุงกันแล้ว คือซื้อแค่เดียวมันก็แจกนะครับ ก็ประมาณนี้กับการรีวิวเซเว่น นี่ Slurpee